มาดูเรื่องของการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์บ้าง
ได้ค่ะน่าสนใจมากๆเลยนะคะท่านแม่ทัพภาคที่ 3 ค่ะปิดการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารรุ่นที่ 5 ของกองทัพภาคที่ 3พลโทประสานแสงสิริแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานปิดการอบรมพร้อมมอบเกียรติบัตรให้กับชมรมพสพทบมอบประกาศนียบัตรและเข็มที่ระลึกให้กับผู้ที่สำเร็จการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารของกองทัพภาคที่ 3 รุ่นที่ 5 ที่จังหวัดนครสวรรค์การอบรมในครั้งนี้เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนพนักงานรัฐวิสาหกิจและเอกชนอันจะส่งผลให้เกิดการสนับสนุนส่งเสริมพลังมวลชนในระดับผู้บริหารสนับสนุนการแก้ไขปัญหาของชาติการพัฒนาประเทศตลอดจนเป็นการพัฒนาการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของกองทัพบก
ในการนี้ครับเป็นการเพิ่มการมีส่วนร่วมของเครือข่ายในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคาม ด้านความมั่นคงของประเทศนะครับผู้ที่ผ่านการอบรมจะได้ร่วมกันเป็นเครือข่ายและสนับสนุนงานด้านความมั่นคงของชาติ ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาอย่างสร้างสรรค์ในนามของสมาชิกพสบทัพภาค 3 ต่อไปครับ